น้องๆรู้จักจรวดกันไหมเอ่ย จรวดคือยานอวกาศที่ขับเคลื่อนด้วยความเร็วสูง เรามักจะส่งจรวดออกไปนอกโลกเพื่อทำการสำรวจดวงดาวต่างๆ หรือเป็นตัวนำดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาสอนน้องๆวาดรูปจรวดกันนะคะ พร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย มาเริ่มวาดที่ส่วนหัวของจรวดกันก่อนดีกว่า อันดับแรกน้องๆต้องวาดหัวจรวดให้ได้เป็นรูปสามเหลี่ยม หลังจากนั้นวาดเส้นตรงลงมาทั้งสองข้าง เพื่อทำให้เป็นลำตัวของจรวดค่ะ ต่อจากนั้นเราจะวาดปีกของจรวดไว้ตรงกลางลำตัว โดยน้องๆต้องวาดเป็นรูปวงรีที่มีปลายแหลมทั้งสองข้างอย่างนี้นะคะ พอเสร็จแล้วก็ลากเส้นของลำตัวจรวดให้มาบรรจบกัน พอเราได้ลำตัวจรวดแล้วก็มาวาดปีกที่เหลือทั้งสองข้างกันต่อได้เลยค่ะ น้องๆต้องวาดสามเหลี่ยมปลายแหลมทั้งสองข้างของลำตัวจรวดแบบนี้นะคะ แล้วเติมฐานด้านล่างของจรวดเข้าไปให้สวยงามด้วยค่ะ สุดท้ายเราจะเติมเปลวไฟท้ายจรวดเข้าไปค่ะ โดยการลากเส้นให้เป็นรอยหยักให้เหมือนมีเปลวไฟที่กำลังปะทุอยู่ท้ายจรวดจริงๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้จรวดเรียบร้อยแล้ว แต่ยังขาดอะไรอีกไหมนะ โอ้ ยังเหลือหน้าต่างของนักบินนั่นเอง น้องๆต้องวาดวงกลมเข้าไปที่กลางลำตัวจรวด แค่นี้จรวดของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็คือการลงสีนั่นเองค่ะ เริ่มจากการให้สีแดงระบายลงไปที่ส่วนหัวของจรวดได้เลยนะคะ จากนั้นก็ใช้สีฟ้าอ่อนระบายไปที่ลำตัวของจรวดให้เต็มเลยค่ะ ต่อมาเราก็ใช้สีน้ำเงินระบายลงไปที่หน้าต่างของนักบินและฐานของจรวดด้วยนะคะ จากนั้นเราหยิบสีแดงออกมาอีกทีค่ะ ออกมาระบายที่ปีกของจรวดให้เหมือนกันทั้งสามด้านเลยนะคะ สุดท้ายเราใช้สีส้มและสีเหลืองมาระบายที่เปลวไฟท้ายจรวดให้เต็มค่ะ เพียงแค่นี้จรวดของเราก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมจะเอาไปเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียนได้แล้วค่ะ